ต่อไปต้องใส่แฮชแท็กแล้วว่าแฮชแท็กม่วยติดเทรนด์ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่แถวฝั่งธนนะ ใหญ่มาก จานใหญ่มาก โอ้โห มากันขนาดนี้จ้า ม่วยติดเทรนด์
เป็นแฟนกันแล้วต่อโปรกันนะ ต่ออายุสมาชิกราย 6 เดือน 1,500 บาท รับแก้วเซรามิกสีขาวลาย TOPNEWS และหมวก bucket ลาย TOPFAN สุดเก๋ไม่เหมือนใคร ต่ออายุสมาชิกราย 1 ปี 2,500 บาท รับกระเป๋าเดินทางล้อลาก 4 ล้อขนาด 17 นิ้วลาย TOPFAN เป็นแฟนกันแล้วสามารถต่อสมาชิกได้ที่ Line @TOPFAN หรือโทร 065 460 2124 065 460 2024 พิเศษขนาดเนี้ยไม่ต่อไม่ได้แล้ว รีบต่อกันมาเยอะๆนะ